สวัสดีครับ วันอังคารที่ 28 กุมภาพันธ์23 คุยกับผมกิตติพงศ์นะครับ เรามาแชร์เรื่องข้อมูลกัน เรื่องของจากนี้เป็นต้นไปจะเห็นชัดเจนว่าจะมีข้อมูลต่างๆ ออกมาทำให้ความสับสน ขณะเดียวกันก็รอเฟดที่จะขึ้นดอกเบี้ยในเดือนหน้านี้ ว่าจะเป็น 0.5 อย่างที่สายเหี่ยวบางคนต้องการอย่างจิมบอราดหรือโพลซะส่วนใหญ่ 30% ขึ้นไปเชื่ออย่างนั้น แต่โดยภาพรวมยังไงซะเป้าของเฟดก็คือ 5.5 ถึงกลางปี ก็คืออยู่ที่ว่ารอก่อนจะ keep cash ไว้รอกันขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.5 หรือ 0.25 ค่อยมาลงทุนก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็ว่าเกิด hard landing recession ที่อเมริกาแน่ จะได้มีการขาย US market ออก และ move มายุโรปและ emerging market ในแถบเอเชียทั้งหมด Pacific Rim ต้องมาดูนะครับ จะเห็นไม่ต้องแปลกใจนะครับ จะเห็นเจ้านี้พยายามที่จะปล่อยข่าวใน Wall Street Journal ว่าโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในปี 1920 นั้นมาจากแลบของอู่ฮั่นการทดลองซึ่งจะเป็นจีนกับอเมริกานะครับ แต่ที่ออกมาช่วงนี้เพราะอะไร เพราะอเมริกาเพลี่ยงพล้ำในเรื่องของ Nord Stream 1 Nord Stream 2 ที่ทั้ง CIA หรือทำเนียบขาวพยายามปฏิเสธ ว่าไม่ได้ก่อการร้ายในระเบิดท่อแก๊สของยุโรป จริงๆ มันก็เกิดขึ้นแล้วล่ะครับ และมีความเชื่อมากยิ่งขึ้น ถึงต้องหาข่าวมากบ นี่คือการสร้างภาพรวมต่างๆ ทั้งนั้นฉันอยู่ที่ Investor ทุกคนล่ะครับ ต้องเกาะข้อมูล ความสับสนและวุ่นวายอยู่ เพื่อไม่ให้สงบศึก เหมือนกับสงครามยูเครนล่ะครับ รัสเซียกับยูเครนที่จีนเข้ามาเป็นตัวกลาง ฝรั่งเศสกับสหรัฐอเมริกาโจไบเดนกับมาครองก็พยายามไม่เห็นด้วย เพราะกลัวจีนจะได้หน้าฉันจบยังไงจะจบด้วยเจรจา หรือจะสงครามต่อเนื่องเป็น World War III นั้น ทุกคนกำลังออกมาต่อต้านทั้งทั่วยุโรปและอเมริกากันเอง นี่คือปัญหารัสเซียเขาคงปล่อยไปอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องรีบโจมตีมันจบ เพื่อไม่ให้เป็นข้ออ้างของ CIA และของอเมริกา จะยื้อไปนานเท่าไหร่ น้ำมันตะวันตกแม้แต่อเมริกาก็จะเสียหายมากยิ่งขึ้น ฉะนั้น Energy เอ่ยหรือ Commodity เอ่ย Agriculture เอ่ยถึงยังสูงอยู่และกดไม่ลงหรอกครับ นี่คือภาพรวมของ Fact ความเป็นจริงที่ผู้ก่อคือ Zionist Anglo-Saxon จากสหรัฐอเมริกา เพราะหวังที่จะขายอาวุธ ขายสงคราม และขายเกี่ยวกับทุกอย่างในเรื่องของเทคโนโลยี AI จะไม่แปลกใจครับ เขาถึงได้สกัดจีน สงครามใหญ่ตรงนี้ ฉะนั้นอเมริกาคือ Intel ไต้หวันคือ TSMC ซัมซุงคือเกาหลีใต้ แล้วก็ญี่ปุ่นเรื่องโตชิบ้าชิปทั้งหมดจะประชุมร่วมกันที่จะสกัดไม่ให้เทคโนโลยี AI ที่ดี ไปสู่ประเทศจีนได้ ฉะนั้นสงครามตรงนี้แหละครับ ต้องอีกยาวนานและก่อตัวขึ้น ฉะนั้นเลือกกันลงทุนให้ดีครับจากนี้เป็นต้นไป รอจนกว่าวันกลางเดือนมีนานี้จะขึ้น 0.25 หรือ 0.5 และจากนั้นจะมีเห็นการตัดสินใจที่จะลงทุนในช่วง 2 เดือนต่อไปก่อนที่จะขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่งคือเดือนพฤษภาหรือ June หรือ July ได้เกิดขึ้นในอีก 2-3 ครั้งที่เหลือว่าจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่ที่เฟดมีความกลัวเรื่อง inflation ทั้งหมดละครับ แต่ปัญหาของเฟด นั้นจะต้องคำนึงถึงเรื่อง ของ debt default ceiling อยู่ของอเมริกาของโจไบเดนจะทำยังไงในเมื่อรีพับลิกันจะไม่ยอมเพิ่มเพดานหนี้ จะต้อง cut ในเรื่องของงบประมาณลงมา นี่คือปัญหาแหละครับ ทุกคนต้อง question รอตั้งแต่มีนาจนถึงรอถึง June 5 June ที่อย่างเจเน็ตยาเรนบอก จะเป็น default debt ceiling หรือไม่ ต้องกู้หนี้เพิ่มนะครับ ตอนนี้ใช้ไป 31.8 แล้ว ต้องกู้อีก 19 trillion US dollar ขึ้นไปถึง 38%นั้น นี่คือหายนะอย่างใหญ่หลวงของอเมริกาที่จะเกิดขึ้น ถึงได้เห็น fund ต่างๆ จะ move out ออกจาก US market เข้าสู่ Euro market แล้วก็เข้าสู่ emerging market ในเรื่องของ Pacific Rim ทั้งหมด รวมทั้ง Southeast Asia ด้วย ฉะนั้นเราดูแล้วกันให้ดีนะครับ ยังไงซะจากนี้เป็นต้นไปกลุ่ม Energy ก็ยัง maintain กันอยู่ กลุ่ม Food Price ไม่ว่าจะเป็น Agriculture หรือ Commodity ที่สงครามจะเริ่มหนักหน่วงขึ้นหรือไม่ จะทำให้ sanction เหล็ก และอลูมิเนียมทุกอย่างของรัสเซียมากยิ่งขึ้น ต้นทุนก็จะแพงขึ้น นี่คือภาพรวมแล้วครับ แต่อย่างน้อยธุรกิจ AI กำลังเติบโตเข้ามาทดแทนในธุรกิจต่างๆ จะใช้คนน้อยลงในอนาคต นี่แหละครับคือเทคโนโลยี AI ฉันเลือกกันลงทุนแล้วครับ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ก็ตัดสินใจ กลุ่ม Financial Bank ก็ปล่อยสินเชื่ออยู่ใน consolidate มา bottom หรือยังที่จะ moving out ขึ้น เหมือนกับกลุ่มเทคโนโลยี AI ครับ supply shortage ที่จะบดบังและหายไปที่เขาถกกันอยู่ 4 ประเทศ อเมริกา ไต้หวัน เกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่น นี่คือภาพรวมครับ ขณะเดียวกันของอเมริกา Defense ก็ขายอาวุธสงครามอย่างดีเลย เพราะทุกคนกลัวก็สะสมกำลังอาวุธสงครามเพิ่มมากขึ้นใน budget แต่ปัญหาต่างๆ ประชาชนก็จะออกมาประท้วงมากยิ่งขึ้น นี่คือปัญหาของโลกของ Geographic กลับมาดูการลงทุนครับ ยังคิดว่าเงินทุนเคลื่อนย้ายไหลมา Emerging Market แน่ Overweight China แน่ ใน 2 เดือนที่ผ่านมา 30,000 ล้านเข้าไปแล้ว ในอีก1สิ้น quarter หนึ่งก็เชื่อว่าขึ้นไปถึง 40,000 ล้าน 50,000 ล้านเหรียญแน่ทยอยไหลเข้ามาลงทุนใน Emerging Market รวมทั้งประเทศ Southeast Asia ทั้งหมดก็น่าจะได้เหมือนกับยุโรปจะทะยานขึ้น และอยู่ที่ earning result ที่จะตามมาว่าทำได้หรือไม่ในปีนี้ เมื่อจีนเปิดประเทศ earning ต้องมาแน่ ขณะที่อเมริกาและยุโรปนั้นอาจจะดีแต่อเมริกานั้นอาจจะเพลี่ยงพล้ำนี่คือภาพรวมแล้วครับ ทุกคนคำนึงถึง earning result ที่ออกมา และจะซื้อสะสมหุ้นที่มี potential growth เติบโตได้ไม่ต่ำกว่า 8-15%นี่คือภาพรวมนะครับ เราก็ต้องเลือกลงทุนแล้วครับ allocate money ให้ดีแล้วครับ กลุ่ม banking ยังไงก็ปล่อยสินเชื่อครับ KBank SCB BBL แล้วก็กลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นหลักคือพลังงานทดแทนครับ คือเกา GPSC BGRIM เข้ามาทดแทนได้แน่ในกลุ่มพลังงานทั่วไปที่เป็นใช้สันดาปอยู่ EV car ที่จะเติบโตและแข่งกับลงทุนมากยิ่งขึ้น ก็เช่นเดียวกัน กลุ่มเหล่านี้แหละครับ ต้องการ part ต่างๆ โดยเฉพาะเทคโนโลยี AI สำคัญมากที่สุดในการที่จะผลิตอุตสาหกรรมเหล่านี้และ 5G ที่กำลังเติบโตปลุกระดมกันอยู่ทั่วยุโรป และในแถบ Southeast Asia ทั้งหมดก็น่าจะเห็น 5G โฆษณากันน่าดู แต่จีนเขาพัฒนาไปแล้ว ยุโรปหรือญี่ปุ่นเกาหลีใต้เพิ่งมาพัฒนา 5G จะเห็นชัดเจนนะครับ ธุรกิจนี้แหละครับที่จะแข่งขันสูง แต่ขณะที่ตลาดกำลังปรับฐาน consolidate เราค่อยซื้อสะสมหุ้นนะครับ KCE HANA และก็ Delta มันจะเหมาะแต่จะ bottom ตรงไหนเท่านั้นเองต้องเลือกกันตัดสินใจ รอเฟดขึ้นดอกเบี้ย ถ้าขึ้น 0.5 กลุ่มเทคโนโลยี AI ก็จะถูกถล่มอีกรอบหนึ่ง ถ้าก็ 0.25 ที่ทุกคน price in เข้าไปแล้ว ก็จะไม่มีconsol หาจุด bottom invest ใหม่เท่านั้นเอง นี่คือภาพรวมนะครับ แต่ยังไงซะ SET Index ของไทยจะแนวรับใหญ่ได้หรือไม่ 1,600 1,620 จุด น่าจะเป็นจุดสะสมเต็มพลังให้มากที่สุด ก่อนที่จะกลับมาใน Q2 นี้เมื่อทุกอย่างคอนโซลรู้ปัญหาต่างๆของเฟดทุกอย่างแล้ว นี่คือภาพรวมนะครับ ยังยืนยันเลือกกันลงทุนแล้วครับ สวัสดีครับ